เอาล่ะ หลังจากเรา review มือถือมาหลายรุ่นราคาหลายหมื่นก็ review มาแล้ว วันนี้ขอเปลี่ยนแนวมา review มือถือรุ่นเล็กราคา สองพัน กว่าบาทกันบ้างค่ะกับ Redmi Go จริงๆ ถ้าจะพูด สองพัน กว่าบาทก็ไม่เชิงอะนะ เพราะว่าเขามีราคากับโอเปอเรเตอร์เหลือ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทด้วย คุณพระเป็นมือถือสมาร์ทโฟนที่ราคาถูกกว่า feature phone บางตัวจนหลายๆคนถามว่า เฮ้ย แล้วที่ราคาแบบนี้มันใช้งานจริงเป็นยังไง ใช้งานได้ไหม work แค่ไหน เพราะอย่างนั้นเดี๋ยววันนี้เอามา review ให้ดูกันกับ Redmi Go ค่ะ สำหรับเรื่องรูปร่างหน้าตาของรุ่นนี้นะคะ มาพร้อมกับฝาหลังพลาสติกเนื้อ matte แบบนี้ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราแตะมันก็จะไม่ค่อยเป็นลายนิ้วมือเนี่ยนะ ดีไซน์โดยรวมของเครื่องเนี่ยมาแบบเรียบๆ มาพร้อมกับฝาหลังที่โค้งลงทั้งสองด้านทำให้จับถือได้ถนัดมือดี แล้วก็รับกับมุมมนๆทั้งสี่ด้านด้วยค่ะ ส่วนเรื่องหน้าจอเนี่ยมาพร้อมกับขนาดหน้าจอ ห้า นิ้วค่ะ แล้วก็ให้ตัวเครื่องมา สอง สี มีสีน้ำเงินแบบนี้ หรือถ้าเกิดใครอยากได้สีที่ดูเรียบๆขึ้นมาหน่อยก็จะมีสีดำให้เลือกอีกตัวหนึ่งเนาะเรื่องของการใช้งานมาเริ่มต้นดูที่สเปคก่อนค่ะ สเปคของตัว Redmi Go มาพร้อมกับ Snapdragon สี่สองห้า นะคะ แรมให้มาที่ หนึ่ง กิกะไบต์ หน่วยความจำภายใน แปด กิกะไบต์ หลายๆคนเห็นสเปคแล้วแบบเอามือทาบอก คุณพระ แรม หนึ่ง กิกะไบต์ เขายังใช้กันได้อยู่เหรอ คือต้องบอกอย่างนี้ว่ารุ่นนี้ Redmi Go เขาเป็น Android Go Edition นั่นคือไม่ใช่ Android เวอร์ชันปกติที่เราใช้กันทั่วไป Android Go เนี่ยจะเป็นระบบปฏิบัติการของ Google ที่ถูกปรับแต่งมาให้มันเบาขึ้นไม่หนักเครื่อง แล้วก็สามารถใช้งานได้ดีแม้กับมือถือที่มีสเปคไม่สูงมาก แรม หนึ่ง กิกะไบต์ ก็ใช้งานได้ลื่นๆแล้ว เพราะฉะนั้นอันเนี้ยหายห่วงค่ะแต่ว่าเรื่องของแอปพลิเคชันในเครื่องเองก็จะมีความแตกต่างจากแอปพลิเคชันเดิมๆที่เราใช้งานอยู่ เพราะอย่างที่บอกว่าเขาต้องการปรับลดทุกอย่างลงมา ให้มันสามารถทำงานได้ลื่นไหลภายใต้สเปคนี้ เพราะฉะนั้นแอปพลิเคชันต่างๆที่มีมาให้ในเครื่องนี้ ก็จะเป็นแอปพลิเคชันในเวอร์ชัน Lite อย่างตัว YouTube เองเนี่ยในนี้ก็จะให้มาเป็น YouTube Go ต้องบอกว่าจากเท่าที่ลองใช้งานมารุ่นนี้ก็ยังถือว่าใช้งานได้ดีโอเคแหละ มันอาจจะไม่ได้แบบลื่นปืดปราดเหมือนกับรุ่นใหญ่ๆที่เราใช้กัน บางจังหวะอาจจะมีช้าๆ อาจจะมีต้องรออยู่บ้าง แต่โดยรวมถือว่าเป็นรุ่นเล็กที่ทำออกมารองรับการใช้งานได้ครบๆค่ะ ส่วนการใช้งานแอปพลิเคชันต่างๆใน Go Edition ต้องบอกว่ามันจะต่างจากแอปปกติที่เราใช้กันสักนิด อาจจะมีฟีเจอร์ที่ยังต่างกันอยู่บ้าง แต่ว่าใช้ไปใช้มาก็น่าจะคุ้นชินได้ไม่ยากเนาะ ส่วนเรื่องของหน้าจอรุ่นนี้ให้มาพร้อมกับหน้าจอ ห้า นิ้วที่เป็นความละเอียดแบบ เอช ดี แม้จอจะไม่ได้ใหญ่เน้นสาย Entertainment แบบรุ่นอื่นๆในเทรนด์ของช่วงปีนี้ แต่ข้อดีคือขนาดของมันที่จับถือได้กระชับมือกว่า แล้วก็เชื่อว่าน่าจะเป็นขนาดที่หลายๆคนยังคงชอบอยู่ เพราะเวลาพกใส่กระเป๋าก็สบายกว่าด้วยค่ะ ซึ่งเรื่องของการใช้งานอย่างการไถฟีดดู Facebook เข้า YouTube ถือว่าทำได้โอเค มาพร้อมกับลำโพงที่ให้เสียงดังดีด้วยล่ะ แล้วก็นอกจากนี้ยังมีช่องหูฟัง สามจุดห้า อยู่ที่ด้านบนของตัวเครื่องด้วย ใครที่ไม่อยากฟังจากลำโพงก็เสียบหูฟังใช้งานได้เลยอ๋อแต่นิดนึงนะคะ หูฟังอันนี้ไม่ได้มีแถมมาให้ในกล่องด้วย ต้องซื้อแยกเอาเองเนาะ ในกล่องเขาจะมีแค่ตัวอะแดปเตอร์กับตัวสายชาร์จมาให้เท่านั้นค่ะ ส่วนใครที่ถามเรื่องของการเล่นเกมว่ารุ่นนี้สเปคนี้เล่นเกมได้ไหม ต้องบอกว่าเกม Casual เนี่ยได้อยู่แล้วล่ะ ส่วน ROV อันนี้โหลดได้เล่นได้เหมือนกัน แต่ต้องบอกว่าเปิดโหมด frame rate สูงไม่ได้นะ ซึ่งเรื่องของการเล่นเกมโดยรวมต้องบอกว่ามีหน่วงๆอยู่บ้าง มี frame rate หล่นๆอยู่ที่ ยี่สิบ ต้นๆบ้าง แต่ก็ยังเล่นได้อยู่ แต่ถ้าเกิดว่าใครเป็นคอ พับจี อันนี้ต้องบอกเลยว่าโหลดได้แต่เล่นไม่ได้นะ มันจะขึ้นว่าเครื่องยังไม่รองรับค่ะ ส่วนการเชื่อมต่อรุ่นนี้รองรับการใช้งาน สอง ซิมค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใช้ สอง ซิมพร้อมกัน ซิมหนึ่งรองรับ สี่จี อีกซิมหนึ่งจะไม่รองรับเนาะจะถูกปรับลดลงไป แต่ว่าเรื่องของช่องใส่ซิม อันนี้เขาให้มาแยกกับช่อง micro เอส ดี card เพราะฉะนั้นนอกจากใช้งาน สอง ซิมแล้วยังสามารถเลือกใส่ micro เอส ดี card ได้รองรับสูงสุดที่ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ เอาไว้เก็บไฟล์เก็บรูปต่างๆเพิ่มได้อีกค่ะ มาพูดถึงเรื่องของกล้องกันบ้าง กล้องหลังรุ่นนี้ให้มาที่ความละเอียด แปด ล้านพิกเซลพร้อมกับไฟแฟลช ส่วนกล้องหน้าให้มาที่ความละเอียด ห้า ล้านพิกเซลค่ะ กล้องหลังของรุ่นนี้แม้ว่าจะเป็นรุ่นเล็กแต่ก็มีโหมดมาให้เลือกปรับได้อยู่นะ ทั้งการถ่ายภาพบุคคล การถ่ายภาพวิว การถ่ายภาพกลางคืน การถ่ายภาพดอกไม้ แต่ไม่ได้เป็น เอ ไอ นะคะ คือเราต้องไปเลือกปรับแต่งให้เข้ากับสถานการณ์เอง รวมถึงยังมี เอช ดี อาร์ โหมดมาให้ใช้เลือกเปิดปิดได้ หรือว่าจะเปิด auto ค้างไว้ก็ได้ มาพร้อมกับโหมดปรับให้ตรง สำหรับใครที่ไม่ชัวร์เวลาถ่ายภาพกลัวว่าภาพจะเบี้ยวลองใช้โหมดนี้ได้ค่ะ นี่ยังไม่นับเรื่องของโหมดโปรที่รองรับให้เราปรับแต่งค่าต่างๆได้ ถือว่าเป็นรุ่นเล็กที่มีมาให้ด้วยเหมือนกัน ส่วนกล้องหน้าเองนอกจากฟิลเตอร์ที่มาให้เลือกปรับใช้งานแล้ว แล้วก็รวมถึงมี เอช ดี อาร์ มาให้แล้วเนี่ย ยังมาพร้อมกับโหมด Beauty ให้เลือกเปิด แล้วก็ปรับได้ถึง ห้า ระดับเลยค่ะ พูดถึงเรื่องของการใช้งานไปแล้ว มาดูเรื่องของแบตเตอรี่กันบ้างค่ะ รุ่นนี้ให้แบตเตอรี่มาที่ความจุ สามพัน มิลลิแอมป์ถ้าเกิดถามถึงเรื่องการใช้งานแล้วก็อยู่ได้เกินวันไม่ต้องง้อ power bank สบายมาก ส่วนเรื่องของ standby time รุ่นนี้อยู่ได้เป็น สิบ วันเลยนะ เหมาะสุดๆสำหรับใครที่อยากได้มือถือเอาไว้เป็นเครื่องสำรองค่ะ ที่ทำได้แบบนี้เพราะอย่างที่บอกว่ามาพร้อมกับ Android Go ที่ถูกปรับแต่งมาให้กินแบตเตอรี่น้อยลงประหยัดพลังงานมากขึ้น เรื่องของ Standby Time รุ่นนี้เลยไม่มีปัญหาเลย และเนี่ยแหละค่ะคือ Redmi Go มือถือรุ่นเล็กที่ให้สเปคมาใช้งานได้ครบๆในด้านต่างๆ ตอบโจทย์มากๆสำหรับใครที่กำลังมองหามือถือเครื่องสำรอง หรือว่าผู้ปกครองที่อยากได้มือถือรุ่นเล็กๆ ราคาไม่แพงให้กับน้องๆ เอาไว้ใช้ติดต่อโทรหากันอะไรแบบนี้นะสำหรับใครที่สนใจ Redmi Go เนี่ยราคาอยู่ที่ สองพั พันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท แต่เขามีดีลพิเศษกว่านั้น เพราะว่ามีโปรโมชั่นของ เอ ไอ เอส ค่ะอยู่ที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเอง งานนี้ถือว่าคุ้มสุดๆ ใครที่สนใจก็ลองไปหาซื้อได้แล้วนะคะ